ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ค่ะเมื่อสักครู่นี้2โรคนี่นะคะที่คุณหมออยากจะย้ำเตือนเป็นพิเศษก็คือโรคตาแดงแล้วก็ฉี่หนูนะคะเลปโตสไปโรซิสเนี่ยนะคะ2โรคนี้เอาว่ากันไปละทีนี้อันนี้เป็นโรคที่มันเกิดขึ้นจากสภาวะแวดล้อมต่างๆแล้วโรคที่มาในหน้าฝนแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจิตใจแล้วคุณหมอมันมีไหมคะคุณหมอ
ฉี่หนูครับผม ครับ ก็มีนะครับเพราะช่วงหน้าฝนระยะนี้เนี่ยน้ำท่วมถึงแม้ปีนี้ดูเหมือนกรุงเทพมหานครจะปลอดภัยนะครับแต่ก็มีหลายจังหวัดที่เกิดน้ำท่วมขึ้นนะครับแน่นอนครับถ้าถามว่าน้ำท่วมแล้วประชาชนป่วยเป็นอะไรมากที่สุดนอกจากน้ำกัดเท้าแล้วอันที่พบบ่อยที่สุดก็คือความเครียดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะบางทีบ้านน้ำท่วมนาน้ำท่วมเสียหาย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทรัพย์สินเสียอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดความเครียดขึ้นได้นะครับ
ค่ะนะ
มันก็เกิดน้ำท่วมแล้วก็ถ้าเกิดเริ่มมีอาการเครียดอย่างเช่นนอนไม่หลับปวดศีรษะอันนี้ต้องรีบปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับหรืออย่างน้อยก็พูดจากันในบ้านว่าเป็นยังไงจะทำยังไงอย่าไปเครียดอยู่คนเดียวนะครับความเครียดเนี่ยห้ามคือหนึ่งอยู่คนเดียวนะเก็บไว้คนเดียวอย่างน้อยระบายให้คนในครอบครัวฟังหรือถ้าคนอื่นฟังก็จะช่วยได้
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเรื่องของความเครียดครับผม
ระบายก็ด้วยการอาจจะพูดคุยกันนะคะแล้วก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันหรือว่าสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวมากขึ้นคืออย่าปล่อยให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยอยู่เพียงลำพังถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนเนี่ยกำลังประสบกับปัญหาภาวะน้ำท่วมทุกคนต้องพยายามที่จะเข้าไปพูดคุยแล้วก็มีความใกล้ชิดแล้วก็ติดตามดูพฤติกรรมของแต่ละคนกันมากขึ้นอันนี้เป็นคำเตือนที่ดีมากๆแล้วคุณหมอเพราะว่าหลายครอบครัวเนี่ยพอน้ำท่วมมาแล้วก็เกิดภาวะความเครียดพอท้ายที่สุดแล้วก็อาจจะเกิดเหตุอะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ยนะคะทีนี้เมื่อสักครู่นี้คุณหมอพูดถึงเรื่องของคนจมน้ำในช่วงของหน้าฝนนี้ด้วยโดยมากเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็จมน้ำนะครับอย่างปีนี้เนี่ย
ค่ะ
น้ำท่วมไม่มากเรามีแต่เราก็พบรายงานผู้ที่จมน้ำเสียชีวิตและอย่างน้อย10รายนะครับสาเหตุก็อาจจะเกิดได้หลายอย่างอันที่หนึ่งก็คือน้ำมันมาเร็วจริงๆนะกำลังไปกับพาหนะถูกน้ำพัดไปไม่ว่าจะเป็นเรือเป็นรถเนี่ยเสียชีวิตได้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าพอน้ำท่วมมาเนี่ยก็จะมีบางท่านนะครับเห็นเป็นโอกาสที่ปลามันจะเยอะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะไปจับปลา
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางท่านก็จะดื่มสุรานะครับทำให้การควบคุมร่างกายไม่ค่อยดีก็คงเตือนนะครับถ้าน้ำแรงเนี่ยอย่าออกนะครับหรือว่าถ้าจะออกไปจับปลาจริงๆเนี่ยห้ามดื่มสุรานะเพราะจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็ประการที่3คือว่าบางกรณีเนี่ยบางคนจะลงดำน้ำไปวางแหอันนั้นก็ทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับและทุกท่านที่เสียชีวิตจากการไปหาปลาเนี่ยส่วนใหญ่จะว่ายน้ำเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อ
นะครับก็คงเตือนนิดนึงนะครับว่าถ้าจะไปหาปลาช่วงน้ำท่วมน้ำหลากเนี่ยควรงดนะครับหรือว่าถ้าจะไปจริงๆเนี่ยอย่าดื่มสุรานะครับหรือว่าการลงไปจับที่อันตรายอย่างเช่นลงไปวางแหเนี่ยก็ขอให้หลีกเลี่ยงแล้วก็ควรจะมีอุปกรณ์ในการป้องกันตัวที่ดีอย่างเช่นเสื้อชูชีพนะหรือถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เอาขวดแกลลอนน้ำพลาสติกนี่แหละ
ืม ค่ะ ค่ะ
ใส่เอาน้ำออกนะครับก็เป็นห่วงที่คอยประคองตัวไม่ให้จมน้ำได้เช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ นะคะเรามีสถิติของคนที่จมน้ำในช่วงล่าสุดนี้มีสักประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
สถิติเฉพาะช่วงน้ำท่วมแล้วก็สัมพันธ์กับน้ำท่วมเนี่ยปีนี้อย่างน้อย10รายแล้ว
ค่ะ 10รายเหมือนกันแล้วก็โดยมากก็จะเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็น
นะครับ 10ราย ส่วนใหญ่จะคนว่ายน้ำเป็นแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายครับผม
เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะไม่ใช่เด็กๆที่ลงไปเล่นน้ำนี่นะ
ใช่ครับผม เพราะเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะอยู่แต่บ้านไม่ค่อยออกไปนะเด็กๆจะมีเหมือนกันแต่น้อยกว่าครับผม
ค่ะนะคะทีนี้ค่ะอยากจะให้คุณหมอนะคะได้บอกถึงความคืบหน้าอีกหนึ่งโรคที่หลายคนก็มีความกังวลเหมือนกันในส่วนของไวรัสอีโบลานะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ในการควบคุมของบ้านเรา
ครับโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยตอนนี้ยังมีการระบาดอยู่ที่ ประเทศแถบแอฟริกาตะวันตกไม่ว่าจะเป็นกินีไลบีเรียกับเซียร่าลีโอนแต่ผมก็จะว่าช่วงนี้คนไทยคุ้นกับชื่อ3ประเทศนี้มากเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ได้ยินกันบ่อยมากค่ะ
นะครับได้ยินบ่อย ประเทศเหล่านี้เนี่ยยังระบาดค่อนข้างรุนแรงนะอย่างไลบีเรียเนี่ยถือว่ารุนแรงมากเลยนะครับจนกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจของเขาเพราะมีการปิดประเทศมีการห้ามคนออกจากบ้านต่างชาติก็ไม่ส่งไม่มีเที่ยวบินไป
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยเขารวนไปเหมือนกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดสถานการณ์การระบาดรุนแรงแล้วจะเป็นยังไงส่วนบ้านเราก็คงย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลานะครับ
ค่ะ
และกระทรวงสาธารณสุขก็ดำเนินมาตรการในการเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นที่สนามบิน
ค่ะ
นะด่านบกด่านเรือด่านอากาศนะครับมีการเฝ้าระวัง ในโรงพยาบาลอย่างเข้มข้นนะเพื่อให้แน่ใจว่า โรคนี้จะไม่เข้ามาหรือถ้าเข้ามาเราก็สามารถควบคุมได้เพราะโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันง่ายนะครับย้ำอีกทีหนึ่งไม่ติดต่อทางหายใจนะครับสมมติผมป่วยนะครับคุณโอนี่ไม่ติดนะครับนั่งกันห่างขนาดนี้นะครับนะเชื้อจะอยู่ในเลือดในน้ำเหลืองนะครับเราต้องไปสัมผัสกับเลือดกับน้ำเหลืองเขา
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่เขาสบายดีเดินไปเดินมาจะไม่ติดต่อใครงั้นคนที่ติดต่อหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตอนที่เขาป่วยแล้วก็จะเป็นแพทย์กับบุคลากรทางสาธารณสุขมีโอกาสความเสี่ยงในการติดเชื้อสูงที่สุดซึ่งขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ซักซ้อมกับคุณหมอคุณพยาบาลนะครับในการดูแลผู้ป่วยเตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันอย่างเต็มที่นะครับก็คิดว่าคงไม่น่ากังวลแต่ถ้าเราจะควบคุมหรือว่าวางมาตรการดียังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนไม่ร่วมมือด้วยอย่างเช่นถ้าเราพบญาติหรือใครที่มาจากประเทศที่เป็นเขตติดโรคแล้วไม่สบายเนี่ยก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยด่วนถ้านึกอะไรไม่ออกก็โทรไปที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1422 นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยเอาไปตรวจสอบดูว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงแล้วก็จะได้ส่งคนไข้ไปดูแลรักษาได้อย่างถูกต้องครับผม
ค่ะ ค่ะก็พยายามอย่าตื่นตระหนกนะคะหรือว่าอย่าแตกตื่นมากจนเกินเหตุเพราะจริงๆแล้วในส่วนของภาครัฐแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามอยู่ในเรื่องนี้ในการป้องกันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีโรคนี้เนี่ยเล็ดลอดเข้ามายังบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าแหมก็รู้สึกกลัวเพราะมีข่าวว่าเอ๊ะคุณหมอเสียชีวิตนางพยาบาลผู้ช่วยแพทย์เสียชีวิตนี่นะคะขนาดคุณหมอยังเสียชีวิตได้เลยแล้วเราประชาชนคนธรรมดาทั่วไปล่ะแต่จริงๆแล้วคุณหมอก็กำลังจะบอกว่าอันนั้นคือในส่วนของประเทศที่มีการระบาดซึ่งคุณหมอจะต้องคลุกคลีอยู่กับผู้ป่วยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างบ้านเราเนี่ยมาตรการการป้องกันดี
ครับ ครับ
นะคะก็จะปลอดภัยในเรื่องนี้
ก็จะปลอดภัยก่อนแล้วก็ในประเด็นนี้เนี่ยก็มีคนวิเคราะห์นะครับว่าทำไมเกิดเหตุอย่างที่คุณโอได้พูดถึงนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็พบว่าในช่วงต้นของการระบาดเนี่ย คุณหมอคุณพยาบาลเขาอุปกรณ์ป้องกันตัวไม่พร้อมจริงๆ
ค่ะ
เนื่องจากประเทศเขาค่อนข้างขาดแคลนทรัพยากรคุณหมอเขาไปดูแลคนไข้ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือก็เลยทำให้การติดเชื้อได้ง่ายแต่พอระยะหลังเนี่ยเขาทราบแล้วแล้วก็
อืม
แต่ละประเทศก็ส่งเงินส่งอุปกรณ์ไปช่วย
ค่ะ
ก็ทำให้เครื่องอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเนี่ยดีขึ้นมากนะครับระยะหลังก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์เสียชีวิตหรือติดเชื้อเนี่ยน้อยลงแต่ยังมีอยู่
อ๋อ น้อยลง ค่ะ
เนื่องจากคนป่วยของเขาเยอะจริงๆเยอะเกินศักยภาพของประเทศเขาจะรับมือได้
ค่ะ อืม
นะครับแต่ เข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดในบ้านเรานะที่มีคนติดเชื้อกันเยอะแยะขนาดนั้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้อยากให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายสั้นๆสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็รวมไปถึงอันนี้เป็นโรคหน้าฝนนะคะเดี๋ยวโรคหน้าหนาวแล้วค่ะที่กำลังจะมาถึงบอกไว้สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับก็อีกสัก เข้าใจว่าฝนจะตกอีกสักเดือนหนึ่งนะจากนั้นก็กันยาก็เข้าตุลาอย่างที่เราทราบนะตุลาก็จะเป็นเข้าช่วงหน้าหนาวก็จะมีโรคที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างเช่นอาจจะมีพวกโรคไข้หวัดใหญ่
ค่ะ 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 อืม
นะครับโรคอุจจาระร่วงในเด็กนะครับอย่างนี้มาก็คงต้องเตรียมตัวในการดูแลป้องกันนะครับโดยเฉพาะการหาเครื่องนุ่งห่มนะครับอากาศหนาวแต่เท่าที่ฟังดูปีนี้ดูเหมือนจะหนาวไม่มากนะครับไม่รู้จะชอบหรือไม่ชอบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่ก็คงจะต้องเตรียมการในการรับมือโรคภัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพภูมิอากาศครับผม
ซึ่งทุกฤดูกาลมันก็จะมีโรคประจำฤดูกาลอยู่แล้วเราเองก็จะต้องพยายามดูแลตัวเองในทุกๆวันพยายามทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะคะคุณหมอว่าประโยชน์ที่จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งกายและใจมากที่สุดหลักในการปฏิบัติคืออะไรคะ
ครับการที่มีร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นการสร้างวัคซีนที่ดี
ค่ะ
สำหรับทุกๆโรคเลยรวมทั้งการมีสุขอนามัยที่ดีนะครับก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานน้ำอุ่นเยอะๆโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับและก็ที่สำคัญคือล้างมือบ่อยๆแต่ถ้าเจ็บป่วยนะครับก็ควรจะไปพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อให้ดูว่าเป็นโรคอะไรแล้วก็พักผ่อนอยู่กับบ้านนะครับถ้าเป็นโรคติดต่อเพื่อจะได้ไม่ไปติดต่อคนอื่นอย่างนี้ก็จะทำให้ทั้งตัวเราปลอดภัยและก็สังคมชุมชนปลอดภัยด้วยครับผม
ค่ะ น้ำอุ่น ค่ะ จริงๆที่คุณหมอพูดมาก็เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนก็ทำกันได้นะคะแต่ว่าบางท่านก็อาจจะละเลยไป
ต้องทำอย่างสม่ำเสมอละเอียดละออแล้วก็ทำจนเป็นนิสัยครับผม
ค่ะเราเองก็ดีกับตัวเราด้วยแล้วก็ดีต่อคนในครอบครัวแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะเอาละค่ะและนี่ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะกล่าวขอบพระคุณนะคะท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับผม ครับยินดีครับผม
หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในคืนวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ดิฉันพร้อมกับคุณหมอโอภาสและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนวันจันทร์เจอกันเวลาเดียวกันนี้นะคะคืนนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ